รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอประจำวันจันทร์นี้นะครับซึ่งก็ มีอะไรที่เป็นความคืบหน้าเป็นข่าวดีสำหรับในบ้านเรา ก็เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับก็ต้นเดือนมีนาคมนี้เองก็มีการลงนามในข้อตกลงความร่วมมือทางธุรกิจ ระหว่างบริษัทสายการบินแห่งชาติของไทยนะครับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ร่วมมือกับ บริษัท มหาชนเหมือนกันธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปนะครับซึ่งก็เป็น หมายถึงเป็นบริษัทแม่ ที่ดูแลบริหารกิจการของโรงพยาบาลธนบุรีที่เรารู้จักกันดีนะครับ ตกลงอะไรกันใน2บริษัทยักษ์ใหญ่นี่นะครับ นั่นก็แปลว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จนถึงวันนี้นะครับสิ่งที่สร้างความหวาดผวาให้กับเราก็คือในเรื่องของโควิด -19 ซึ่งวันนี้แม้ว่าจะมีการทยอยฉีดวัคซีนกันให้กลุ่มเป้าหมาย ในชั้นแรกนี่แล้วนะครับก็คงจะทยอย ได้รับกันไปเรื่อยๆซึ่งหลายๆรายหลายๆธุรกิจเนี่ย ผลจากพิษของโควิดทำให้เกิดการล่มสลายล้มละลายไปโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ TG หรือสายการบินอื่นๆก็แล้วแต่นะครับทั่วโลกทีมงานของอุ่นใจใกล้หมอก็มีโอกาสได้รับเชิญไปร่วมนะครับเก็บบันทึกข้อมูลภาพถ่ายวิดีโอนำมาเสนอกันในพิธีลงนาม ที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องน่าสนใจมากทีเดียวเลยนะครับสำหรับสังคมไทยนั่นก็คือกิจการของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปซึ่งเราก็รู้จักกันดีมานานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อสองฝั่งนี้จับมือกันก็แปลว่าในเรื่องนี้ก็คือธนบุรี กับสองฝ่ายให้ข้อตกลงซึ่งกันและกันก็คือบริษัทการบินไทยแน่นอนครับ ให้ส่วนลด ไม่ช้าไม่นานนี่ก็เชื่อว่าไอ้มาตรการผ่อนคลายทั้งหลายแหละก็จะต้องออกมาแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับทั้งสองฝ่ายในการที่จะขน ผู้ที่เขาจะมาแสวงหาความสบายใจจากการรักษาพยาบาลโดยฝีมือแพทย์ไทยที่ในบ้านเรานี่แหละครับ
คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยครับการสาธารณสุขของเมืองไทยเนี่ยเรียกว่าเป็นอันดับโลกนะครับ แล้วโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนในโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลระดับโลก แล้วก็มีความรู้ความสามารถเรื่องทางด้าน เรื่องเกี่ยวกับการรักษาคนไข้นะครับ ซึ่งโอกาสของคนไข้เนี่ย ที่จะมาในประเทศไทยเนี่ยยังมีอีกมากมาย อยากจะมารักษาตัวในโรงพยาบาล healthcare ต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยดีมาก ประชาชนคนไทยเก่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก และการบินไทยกับไทยสมายซึ่งเป็นลูกเรา 100%เนี่ยยินดีเลยครับ ถ้ามีตรงนี้นะครับถ้าเปิดแล้วก็ดำเนินการได้เรายินดีที่จะทำทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งอยู่ในเครื่องเนี่ยเราก็เช็ด 36 จุดเราพ่นยาต่างๆนะครับ ก่อนขึ้นเครื่องหลังลงจากเครื่องเราดูแลนะครับทั้งความมั่นใจแน่นอนครับ แล้วเราร่วมกับโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยเพราะว่าท่านมีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถ มีทีมแพทย์มีทีมพยาบาล ไม่ว่าตรวจ ในการเอาตัวอย่าง ซึ่งแป๊บเดียวแล้ว swab เอย PCR เอยตรวจได้แป๊บเดียวแล้ว เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก้าวหน้ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปล็อกตรงนั้น เนื่องจากตรงนั้นสามารถ control ได้ แล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยผมว่ามันต้องปล่อยให้มีการนำเข้าส่งออกได้อย่างเสรี การฉีดวัคซีนคนมีกำลังฉีดกำลังซื้อก็ไปฉีดได้โรงพยาบาลต่างๆ ก็สามารถฉีดวัคซีนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสามารถ มีทุกคนมีภูมิป้องกันได้เนี่ยการแพร่เชื้อก็จะต่ำลง มันจะต่อไปก็เหมือนคล้ายๆเกี่ยวข้องกับเรื่องเหมือนกับไวรัสต่างๆเนี่ยเราก็ control ได้ ทุกอย่างก็จะต่ำลงก็จะกลับมาสู่เหตุการณ์ปกติ เศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้น คนที่อยู่ในภาคของธุรกิจการท่องเที่ยว ภาคการขนส่ง ภาคอาหารต่างๆ เหล่านี้ก็จะดีขึ้นตามมา เหตุการณ์โควิดเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของธุรกิจการบิน แต่ว่าถ้าหากเราเข้าใจและเราปรับตัว เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าคนที่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยอย่างน้อยต้อง declare ทุกอย่าง และตอนนี้IATA กำลังมีวัคซีนพาสปอร์ตวัคซีนแล้ว แล้วคนขึ้นเครื่องบินต้องมีพาสปอร์ตอยู่แล้ว ต้อง declare อยู่แล้ว สามารถ control ได้ไม่ยาก ในการตรวจก่อนก็ได้ หรือว่าลงแล้วตรวจก็ได้ เดี๋ยวนี้การตรวจก็ง่ายขึ้นเยอะ อย่าไปปิดเลยครับสำหรับคนที่ขึ้นเครื่องบินปล่อย flow เหมือนเดิมนะครับ แล้วดูสถิติ คนขึ้นเครื่องบินเนี่ยติดน้อยมาก
เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งในช่วงหลังจะมีประธานกรรมการของ บริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปมหาชนเนี่ยนะครับ มาให้ข้อมูล เดี๋ยวฟังไปดูคุณหมอบุญว่าจะให้เหตุผลอะไรมีความเห็นอย่างไรในสักครู่เดียวครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่2นะครับก็เป็น เรื่องที่ความคืบหน้าน่าสนใจเกี่ยวกับในการที่มีความร่วมมือกันระหว่างบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ป จำกัดมหาชน ซึ่งก็ดูแลรับผิดชอบโรงพยาบาลธนบุรีหลายแห่งทีเดียวนะครับตรงนี้ก็กำลังที่จะช่วยให้ ความศักยภาพและความพร้อมทางการแพทย์เนี่ยนะครับ ไปมีส่วนสนับสนุนให้กิจการของ การบินไทยฟื้นตัวได้อีกด้วยครับเดี๋ยวคุณหมอบุญก็จะมีอะไรต่ออะไรที่จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อมทางการแพทย์ด้วยครับ
ผมเคยเสนอการบินไทยตอนก่อนท่านประธานจะเข้ามาดีๆจะเข้ามาว่าเราจะส่งพยาบาลคนหนึ่งนั่งไปสนามบินนั่งไปกับเครื่อง ไปถึงแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วมีพาสปอร์ตแล้วแต่เราจะทำเขาเรียก rapid test antigen 15 นาที swab ที่จมูกแล้ว test อย่างนั้นเลย
รู้ผลเลย
รู้ผลเลยว่าไม่มีเชื้อ ก็ขึ้นมาทุกคนก็ happy ใช่ไหม แบบเนี้ยคือเราต้องสร้างความมั่นใจ คือเรานี่ร่วมกับ ไทยลองสเตย์เราเป็น partner strategic partner อีกอันนึงก็ Elite นะแล้วก็ Medical Tourism ปกติเนี่ยเราจะมีตอนที่ปิดประเทศเนี่ยเราจะมีเครื่องบินไปรอไว้3เมืองในเมืองจีนที่จะเอาคนเข้ามาแล้วเราก็เป็นคนเริ่มที่จะทำ เรื่องเอาเขาเรียกว่า medical tourism เนี่ย นอกจากmedical tourism โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองเนี่ยเมื่อก่อนนี้ 99% เป็นอาหรับกับคนจีนนะฮะ เมื่อเกิดโควิดปุ๊บเนี่ยมันก็กระทบ อีกประการหนึ่งเราก็มีเจ้าของโรงแรมหลายโรง นะเรื่อง service เนี่ยนั่นเราเห็นความสำคัญของการที่จะทำให้ประเทศเรานี้ฟื้นเร็วที่สุดจากโรคระบาดอันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเรียกว่า goal ของทุกประเทศที่จะ ฉีดวัคซีนให้ได้ถึง 70% ของพลเมืองดังนั้นถ้าเราทำได้ 70 ปุ๊บเนี่ย มันสร้างความเชื่อมั่นและอย่างหนึ่งเนี่ย คนที่จะเป็นมากก็ไม่เป็น อัตราตายก็ไม่เกิด แล้วก็วัคซีนบางชนิดเนี่ยป้องกันการแพร่กระจาย
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม ความคืบหน้าในการฟื้นฟูกิจการของบริษัท การบินไทยจำกัดมหาชนนะครับโดยการสนับสนุนที่มีน้ำหนักทีเดียวจากบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ป จำกัดมหาชนซึ่งก็ดูแลโรงพยาบาลธนบุรีมีโรงพยาบาลในเครือเนี่ยมากมาย กระจายอยู่หลายแห่งในหลายจังหวัดครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ